แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 28 พฤษภาคม 2567 เราจะมาเปิดวาระครม.ในวันนี้กันนะคะ กระทรวงการคลังชงวาระลับขอยกเว้นอากร ด้านสำนักงบประมาณเสนองบประมาณเพิ่มเติมปี 2567 และงบประมาณปี 2568 รับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท และหารือกฎหมายเงินประจำตำแหน่งตำรวจนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์แชร์ข่าวเล่าเรื่อง ให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดเพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 28 พฤษภาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี จะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยวาระที่น่าสนใจที่เตรียมเสนอให้กับที่ประชุมครม.พิจารณาในวันนี้นะคะ โดยให้จับตาสำนักงบประมาณ เสนอแผนการคลังระยะปานกลางปี 68 ถึงปี 70 ฉบับทบทวนครั้งที่ 2 หลังจากคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ได้เห็นชอบการทบทวนแผนครั้งใหม่ เพื่อรองรับการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ สำหรับแผนการคลังระยะปานกลางฉบับทบทวน ได้มีการปรับปรุงกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 67 ใหม่ โดยรัฐบาลเตรียมออกพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ 67 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทนะคะกำหนดกรอบวงเงินจัดเก็บรายได้เพิ่มเติมอีก และกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ 1.12 แสนล้านบาทนะคะขณะเดียวกันสำนักงบประมาณยังเตรียมเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 68 โดยมีกรอบวงเงินงบประมาณปี 68 กำหนดกรอบวงเงินงบประมาณอยู่ที่ 3,752,700 ล้านบาทนะคะโดยยังเป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลต่อเนื่อง ภายใต้วงเงิน 865,700 ล้านบาท รายได้สุทธิจำนวน 2,887,000 ล้านบาทนะคะ ขณะที่สัดส่วนหนี้สาธารณะคงค้างอยู่ที่ 12,841,743 ล้านบาท โดยมีสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อยู่ที่ 66.93% ประมาณการรายได้รัฐอยู่ที่ 2,887,000 ล้านบาท และในปีงบประมาณ 68 ทั้ง 4 หน่วยงานได้ประเมินตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP อยู่ที่ 19,570,126 ล้านบาทนะคะ วาระอื่นๆ โดยเฉพาะวาระเพื่อพิจารณานะคะ กระทรวงการต่างประเทศ เสนอมาตรการและแนวทางการตรวจลงตรา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศเสนอการเข้าร่วมเจรจาอนุสัญญาว่าด้วยการจัดตั้งองค์การเพื่อการไกล่เกลี่ยระหว่างประเทศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาการได้รับเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการตำรวจ มาดูวาระเพื่อรับทราบนะคะ กระทรวงการคลังเสนอวาระรับร่างประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องการยกเว้นอากรสำหรับการที่นำเข้ามาในพื้นที่พัฒนาร่วม กระทรวงพลังงานรายงานผลการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษา เรื่องแนวทางการขับเคลื่อนแผนระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือ Smart Grid ของประเทศไทย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของคณะกรรมาธิการการพลังงาน วุฒิสภา กระทรวงมหาดไทยเสนอร่างกฎกระทรวงออกตามความในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ว่าด้วยแบบพินัยกรรมตามมาตรา 1672 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอร่างประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมในท้องที่อำเภอคุระบุรี อำเภอตะกัวป่า อำเภอท้ายเหมือง อำเภอทับปุด อำเภอเมืองพังงา อำเภอตะกั่วทุ่ง และอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เสนอร่างประกาศกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เรื่องมาตรการคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในพื้นที่หมู่เกาะพะยามอำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเสนอร่างประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องกำหนดเขตพื้นที่และมาตรการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ในท้องที่อำเภออ่าวลึก อำเภอเมืองกระบี่ อำเภอเหนือคลอง อำเภอคลองท่อม และอำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เสนอมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เสนอยติมาตรการป้องกันฟื้นฟู และเยียวยาผลกระทบจากสถานการณ์ โรงงานผลิตพลุและดอกไม้เพลิงระเบิด และวุฒิสภาเสนอรายงานการพิจารณาศึกษา เรื่องคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และฝ่ายนิติบัญญัติของคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา นี่คือวาระประชุมครม.ในวันนี้ อังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะคะ